โอ้ย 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 ละดินเอ๋ยดินสูงคอย ฝนตกค่ำเป็นบาง บอน แน่นอละบอนหนึ่งตกบอนหนึ่งแรงมาคือฟ้า บ่ทอกัน หันไว้มา เอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนะ ละจังเสละคุณพ่อเอ๋ยเว้านำโลกาเป็นดินดอนบอนคนอยู่ไปโดนประเทศหูว่ามันอยู่ว่าซ้ำไหนแต่กะเด็กบ่ได้นอพ่อใหญ่บพกรรมหมุนไปนำชีวิตจีเผาจังเศร้าไว้คิดบังดูแต่ยังน้อยมันดาสอนให้นอน นั่งหากินยำขอป้อนตอนนั้นบ่ท้อใดเรียนหนังสือกับบ่ได้คู่ดาพบอันมาเริ่มปัญหาพวกนี้ ใหญ่เป็นผู้สาวน้อยขั้นไปเรียนหนังสือบ่อยู่ม.3 ม.4มีแนวมาเกี่ยวของขวนทองให้ใหญ่กลางบางคนจังบ่ได้ไปนำบ่าวบ่เอาไหนเกิดปัญหาชีวิตเสื่อมซ้อมไปเลยทำงานได้ผัดไปเป็นอีกลูกหนึ่งยากขึ้นเดือนบ่ขึ้นหัวหน้าบ่หักเขาอายุเขาเบญจะเพศเสียหาผัวผัดแห่งมีปัญหาบักคาใดสิมาเนียนเอาเสมียนหรือนายลอยเอาคู่หรือตำรวจปวดสมองอีกแล้วไผนั่นสิฮักจริงย่านเขาทิ้งตอนนี้ลูกบตาไผเสียขันอาสารับจังแม่นคนนอนี่อกใจเด้ อกใจเด้ ตอนเฒ่าไผสิมาเลี้ยง พ่อ แม่ โอ้ยนอ ละคนไหนคน คนไหนคนชีวิตคนแทบแย่เอาอย่างแก่ จังเสียหายเด้อละคนนะเอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยนะ สมพ่อองค์พระเจ้าเพิ่นบ่ห่วงนำยังโลกบัลลังก์ทรงศีล บ่ห้องดินดอนบ้านเงินคำนั้นมีหลายกับลำบากยากน้ำจนเสียพ้นนอนี่จะแม่นคนมีรถยนต์สางเข้าคนเฮาสิดีบ่สิพ่อรถสิควรบ่มือลุงวันเจ้าของมีเงินทองหลายโลดผักขนเงินเอาไปฝากดอกเบี้ย7-8เข้าให้เขาใส่อย่างสบายมีเงินหลายเก็บถงเมียนได้นอนแยงกะไทย แน่ฝากให้ผู้อื่นใส่เจ้าของนั้นพระสัมมาอุปปัญญานำเด็กคนเอ๋ยผู้ใด แต่งเฮ็ดให้ดีกว่านี้บ่มีบ่ผู้เหตุคนพระองค์ดีไปพ้นพ่อเบื่อหน่ายชีวิตรักษาจิตให้เป็นกลางบ่ห่วงหยังทั้งสิ้นทำจิตใจให้ว่างทางไหนบ่ของเกี่ยวอุเบกขายึดมั่นว่างไว้ระหว่างกลางไผเฮ็ดใดมีบ่ปุถุชนหรือบ่สนใจเลยห่วงนำแต่หูบึงวนน้ำหลังวนน้ำข้างหาทางแต่สีนำสาวหมอลำผัดแทงไห้ เที่ยวบายเอือเฮยอีหามันหันไม่มา เอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นะ
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลมารอบนี้เป็นปีที่5ละพี่น้อง ให้กะอย่าเฝ้าตีเด้อหลวงพ่อ ขั้นผู้ขาล่ำขี่ลายอย่ากวดหนีขั้นล่ำหนีก็ให้กวดใส่เอาโอหมอแคนเฮา โอละนอ เอาละละเปิ้นเวินเอ้ยขั้นแก้มเจ้าละเป็นสีเปิ้นเวินแก้มอาจารย์ผู้นั่งฟังอยู่ทางหน้าก็เป็นสีเปิ้นเวินนี่ละอย่างว่าสาวท้องพันในพันมันท่าทุ่งเดินมาจิกกอคอวาง น้องมาจับดอนกลางไม่ข้างเมืองวาริน ต้องพันเราไปแล้วแต่กะบอต้องตาบาดมาเห็นลำค่า ขั้นเจ้าฟ้าคมคำลำกะปิ่นตาฟัง ขอ ให้ท่านละมอนขอให้ข้าละมอนขอ สุวรรณ ดี โอ้ยละน้อ สัทธา เอ้ เอาละอันนี้ล่ะเพิ่นจังว่า คนของเฮาละผิดเท่ากันมาเพิ่นพี่ทอดปากฮอดเว้าฮอดจ่าพี่ทอดไปฮอดมาฮอดเดินฮอดยัง นี่ล่ะเพิ่นจังว่าบางคนฟังอยากได้จากดีคุณพี่เอ้ยอยากนั่งอยากมีหัวหมอนคนสุขผู้บางคนกะทุกข์และมีหน่อยจำนวนตัวเมียท่านหาได้ใครควรกินไปแล้วข้าไปสิทราบแลเรื่องสังขารฉันสิได้อุทานฟ้าจิตเบาสูง ใจของคนมันก็เป็นคืออูกวยแกงไปมาไผรักษาศีลธรรมเบาหน่อยเพิ่นจังว่าซัวกะซัวค่อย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 ละบ่ยากันควรละนะเออควันละพอมาสิมาละผู้ข้านามานี่ตูเนทางสาม นามาตูเนทั้งสามยาละสิปล่อยไปตามใจไหลไรกาดใจของคนมันใหญ่อุบาทก็โลก็กี่เพียงแต่2 นาทีคิดไปร้อยแปดหาเราก็ได้ทอเจ็บทอเจ็บเขาหลอกน้องเอามีแต่คิดสับเหาอย่าพากันก่อคนเราเกิดมีบ่ละมนุษย์ใจสูงสังขารปรุงมาแล้วอย่างโง่เจ้ายานางโจโคคือไม่ไตพาย ตายพายบอกมาลำมาศาสนาสีได้มา ได้หาสัตตามาบางสีได้มนต์ยาทานมาสวดมายัง อันนี้ล่ะคนของเฮาบางบ่คู่กันแม่เอ้ย ผู้บางคนผัดมากล่ำสิ่งผู้บางคนผัดมากล่ำก่อนแต่เมื่อนี้สิล่ำคู่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเอายังอีกพ่อแก้ม ยังว่าหานาที แม่นว่า เดี๋ยวนี้ล่ะผู้ภาคตีนั่ง เตีนังดันแก้วยังเพิ่นภาคเตีนังดันแก้วยังเพิ่นยังเพิ่นดาสิเดินข้างลำกำกันเสียงเกี่ยวละผู้ตาเดียวจ้องข้ามองดูพวกนางตาเดียวจ้องมองดูพวกนางละผู้ขับผู้ทางในข้าเส้นทางหุ่นสาวข้าก็เก้าปากเก้าก่อนลำจังแต่บาดผู้หางเพิ่นเดินดังผู้ขับผู้เดินดักผู้ไก่กันภาคนางเข้าเดินดันไก่กันภาคนางก็ทางไก่ภาคเงินเดินเข้าป่าไผ่แล้วระดาไม่เป็นไก่ก่อกันเท้าพันคือจองกันพันหนาวข้านี้คือยาว คือยาวละสนอคือสั่นผู้เฒ่าวันเป็นด่านเป็นด่านเดินไพศาลเทวันมันมุงเดินไพศาลเทาวันมันมุงละผู้แสนดุงรังใช่จันเทาวันจันเดินจรมาจรข้ามด่านผู้บ้านป่าไม่ใจหน่อแห่งพื้นสงานโหเกินบอนบอนกลางดอนกลางดอนกลางดอนละผู้ก้าววอนวอนใจแค่นี้สู่ข้าดูมันหอกสัวเซลกลางป่าดูมันหอกสัวเซลกลางป่าสากุณาไตเต้นละมันเต้นไตคอนหอกแห่จอนเต้นสนามนำคอนทางพรผูกกระแดงตุนน้ำไม่เสียงเห็นจ่อยอีนางถอยหากูเสียงเห็นจ่อยอีนางถอยหากูอีนางนี้พักสู้เสียงจอยอ้อยหาเสียงจอยว่าอ้อยหา